สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูนวพล ล่าบุตรศรีและ KrooBoy Channel สำหรับคลิปนี้คุณครูก็จะมาสอนการทำแบบฝึกหัดนะครับในหัวข้อพลังงานในวงจรไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ข้อที่1นะครับแบตเตอรี่มี EMF 3 โวลต์และมีความต้านทานภายใน 1 โอห์มต่อกับความต้านทานแล้วพบว่ามีกระแสไฟฟ้าในวงจร 0.5 แอมแปร์จงหาความต่างศักย์ระหว่างปลายของตัวต้านทานนะครับเรามาวาดแผนภาพของวงจรกันก่อนนะครับ ตัวต้านทานนะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับมีเซลล์แบตเตอรี่3โวลต์นะครับ แล้วก็มีความต้านทานภายในของแบตเตอรี่นะครับ1โอห์ม นี่คือแบตเตอรี่นะครับ โจทย์เขาบอกมาว่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลตามสายไฟนะครับมีค่าเป็น 0.5 แอมแปร์นะครับดังนั้นเราสามารถเขียนสมการ การอนุรักษ์พลังงานได้นะครับก็คือ EMF นะครับ เอปซิลอนนะครับจะมีค่าเท่ากับ ความต่างศักย์นะครับที่ตกคร่อมตัวต้านทานนะครับเดลต้า V นะครับบวกกับความต่างศักย์ที่ตกคร่อมตัวต้านทานภายในแบตเตอรี่นะครับก็คือกระแสไฟฟ้าคูณกับ ความต้านทานภายในนั่นเองนะครับ I คูณกับ R เล็กนะครับ ดังนั้นเราแทนค่าตัวเลขลงไปนะครับในสมการนะครับเอปซิลอนก็คือ EMF ของแบตเตอรี่นะครับนั่นก็คือ3โวลต์นั่นเองนะครับ เราต้องการหาเดลต้า V นะครับความต่างศักย์ที่ตกคร่อมความต้านทานภายนอกนะครับ กระแสไฟฟ้าที่ไหลในสายไฟนะครับก็คือ 0.5 แอมแปร์นะครับความต้านทานภายในก็คือ1โอห์มนะครับ ดังนั้น เดลต้า V นะครับจึงเท่ากับ3ลบกับ 0.5 คูณ 1 เป็น 0.5 นะครับ ดังนั้นเดลต้า V จึงเท่ากับ 2.5 โวลต์นั่นเองนะครับเราก็จะได้ว่าความต่างศักย์ที่ตกคร่อมนะครับ ความต้านทานภายนอกนะครับมีค่าเท่ากับ 2.5 โวลต์นะครับ ข้อที่ 2 แบตเตอรี่มี EMF 6 โวลต์ต่อใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าพบว่ามีความต่างศักย์ ที่เครื่องใช้ไฟฟ้าได้รับนะครับมีค่า 4.5 โวลต์จงหากอไก่ความต่างศักย์ที่ความต้านทานภายในมีค่าเป็นเท่าไหร่ก็คือความต้านทานภายในของแบตเตอรี่นะครับขอไข่ถ้าในวงจรไฟฟ้ามีกระแสไฟฟ้า 0.5 แอมแปร์ ความต้านทานภายในของแบตเตอรี่มีค่าเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาทำข้อกอไก่กันก่อนนะครับหาความต่างศักย์ ที่ความต้านทานภายในนะครับ จากกฎการอนุรักษ์พลังงานนะครับ EMF นะครับจะมีค่าเท่ากับผลบวกของความต่างศักย์ ของอุปกรณ์ นะครับของความต้านทานทุกตัวรวมกันนะครับEMF ของเราก็คือ 6 โวลต์นะครับ แล้วก็ความต่างศักย์ของเครื่องใช้ไฟฟ้านี่ก็คือ 4.5 โวลต์นะครับ ความต่างศักย์ ที่ความต้านทานภายในเนี่ยนะครับให้เป็นเดลต้า V ของ R เล็กนะครับEMF นี่ก็คือ 6 โวลต์นะครับดังนั้น 6 เท่ากับ ความต่างศักย์ที่ตกคร่อมอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับแล้วก็บวกกับความต่างศักย์ที่ตกคร่อมความต้านทานภายในแบตเตอรี่นะครับดังนั้นความต่างศักย์ที่ตกคร่อมความต้านทานภายในแบตเตอรี่นะครับจึงเท่ากับ6ลบ 4.5 นะครับก็จะได้เท่ากับ 1.5 โวลต์นั่นเองนะครับก็จะเป็นคำตอบสำหรับข้อกอไก่ครับ ขอไข่ถ้าในวงจรไฟฟ้ามีกระแสไฟฟ้า 0.5 แอมแปร์ความต้านทานภายในของแบตเตอรี่มีค่าเท่าใดนะครับเดี๋ยวเรามาวาด วงจรไฟฟ้ากันก่อนนะครับ นี่คืออุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็นี่คือเซลล์ของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มีความต้านทานภายในของแบตเตอรี่นะครับ เขาบอกว่าแบตเตอรี่นี้นะครับมี EMF 6 โวลต์นะครับ สำหรับข้อขอไข่เราจะหาความต้านทานภายในของแบตเตอรี่ก็คือ R เล็กนะครับแล้วก็ เขามาบอกมาว่า ความต่างศักย์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็คือ 4.5 โวลต์นะครับที่ตกคร่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ มีกระแสไฟฟ้าไหลนะครับตามสายไฟเนี่ยก็คือ 0.5 แอมแปร์นะครับเราก็เขียนสมการได้นะครับก็คือ EMF ของแหล่งกำเนิดพลังงานนะครับจะมีค่าเท่ากับความต่างศักย์ ทั้งหมดนะครับรวมกันนะครับในวงจรนี้ก็จะมีความต่างศักย์ที่ตกคร่อม ความต้านทานภายนอกนะครับแล้วก็รวมกับความต่างศักย์ที่ตกคร่อมความต้านทานภายในแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็แทนตัวเลขลงไปนะครับ EMF ก็คือ 6 โวลต์นะครับEMF ก็ถูกแบ่งให้กับความต่างศักย์ที่ตกคร่อมอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ 4.5 โวลต์นะครับ แล้วก็ บวกกับความต่างศักย์ที่ ตกคร่อมความต้านทานภายในนะครับ ซึ่งกฎของโอห์มก็คือความต่างศักย์เท่ากับ IR ใช่ไหมครับ ความต่างศักย์ เท่ากับ IR นะครับดังนั้น ความต่างศักย์ของความต้านทานภายในนะครับก็เท่ากับกระแสไฟฟ้าที่ผ่านความต้านทานภายในนะครับก็คือ 0.5 แอมแปร์นะครับคูณกับ R เล็กนะครับแล้วก็เขียนได้ว่า 0.5 คูณกับ R เล็กนะครับ R เล็กก็คือความต้านทานภายในแบตเตอรี่นะครับดังนั้นเราก็สามารถแก้สมการหาตัวแปร R ได้นะครับ ดังนั้น 0.5 R นะครับจึงเท่ากับ6ลบ 4.5 นะครับ 0.5 R นะครับเท่ากับ 1.5 นะครับ R จึงเท่ากับ 1.5 หารด้วย 0.5 นะครับทำให้เป็นจำนวนเต็มก็จะได้เป็น 15 ส่วนด้วย5นะครับซึ่งเท่ากับ 3 นั่นเองนะครับ3 โอห์มนะครับก็จะเป็นคำตอบสำหรับข้อขอไข่นะครับความต้านทานภายในแบตเตอรี่มีค่าเท่ากับ 3 โอห์มนั่นเองครับ ข้อที่ 3 หลอดไฟของไฟฉายมีกำลังไฟฟ้า 20 วัตต์ใช้กับแบตเตอรี่ที่มี EMF 9 โวลต์จงหากอไก่กระแสไฟฟ้าที่ผ่านหลอดไฟขอไข่ถ้าใช้งานไฟฉายเป็นระยะเวลานาน 10 นาทีไฟฉายนี้จะใช้พลังงานไฟฟ้าไปกี่จูลนะครับ เขาบอกมาอัตราการใช้พลังงานไฟฟ้าของหลอดไฟตัวนี้นะครับ20 วัตต์นะครับก็คือ1วินาทีเนี่ยจะกินไฟ 20 จูลนั่นเองนะครับ ใช้กับแบตเตอรี่ที่มี EMF 9 โวลต์นะครับ เรามาทำข้อกอไก่นะครับกระแสไฟฟ้าที่ผ่านหลอดไฟนะครับ จากสมการความสัมพันธ์ระหว่างกำลังไฟฟ้านะครับเท่ากับ กำลังไฟฟ้าจะเท่ากับนะครับกระแสไฟฟ้าที่ผ่านอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับคูณกับเดลต้า V ก็คือความต่างศักย์ที่ตกคร่อมอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ จากโจทย์เขาบอกมาแล้วนะครับว่ากำลังไฟฟ้าคือ 20 วัตต์นะครับ แล้วก็ความต่างศักย์ที่ตกคร่อมหลอดไฟนะครับเราถือได้ว่าความต่างศักย์นะครับจะมีค่าเท่ากับ EMF นะครับเพราะว่าโจทย์ข้อนี้ไม่ได้พูดถึงความต้านทานภายในของแบตเตอรี่นะครับดังนั้นเราก็ให้ความต่างศักย์เท่ากับ EMF เลยนะครับ I คูณกับ 9 นะครับดังนั้นก็จะสามารถแก้สมการหาค่า I ได้นะครับ20 ส่วน 9 นะครับดังนั้น I จึงเท่ากับเอา 9 ไปหาร 20 นะครับ9 2 18 นะครับเศษ2ก็จะเป็นจุด22 ซ้ำนั่นเองนะครับหน่วยเป็นแอมแปร์นะครับเราก็จะได้ว่ากระแสไฟฟ้าที่ผ่านหลอดไฟเท่ากับ 2.22 แอมแปร์ครับ ขอไข่ถ้าใช้งานไฟฉายเป็นเวลานาน 10 นาทีไฟฉายนี้ใช้พลังงานไปกี่จูลนะครับโจทย์บอกแล้วครับว่าไฟฉายเนี่ยกินไฟ 20 วัตต์หรือว่า 1 วินาทีกินไฟ 20 จูลนะครับแล้ว 10 นาทีจะกินไฟเท่าไหร่นะครับเราก็ใช้บัญญัติไตรยางศ์นะครับ 1 วินาทีกินไฟ 20 จูลนะครับอันนี้หน่วยเป็นจูลนะครับอันนี้หน่วยเป็นวินาทีนะครับ ดังนั้น 10 นาทีก็คือ 10 คูณ 60 วินาทีนะครับ จะกินไฟเท่าไหร่นะครับใช้บัญญัติไตรยางศ์ก็จะได้เป็น 20 ส่วน 1 คูณกับ10 คูณ 60 นะครับก็คือ 600 นะครับ600 ดังนั้นจะได้เท่ากับ 6 2 12 แล้วก็ 0 3 ตัวนะครับได้เท่ากับ 12,000 จูลนะครับหรือเท่ากับ 12 คูณ 10 ยกกำลัง 3 จูลนะครับหรือเท่ากับ 12 กิโลจูลนั่นเองนะครับ ข้อ 4 เมื่อต่อมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงเข้ากับวงจรไฟฟ้าพบว่าความต่างศักย์ระหว่างขั้วของมอเตอร์มีค่าเป็น 10 โวลต์นะครับหรือว่าเดลต้า V เท่ากับ 10 โวลต์นั่นเองนะครับและมีกระแสไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้า 2 แอมแปร์มอเตอร์นี้มีกำลังไฟฟ้ากี่วัตต์นะครับเราทราบแล้วนะครับว่าความต่างศักย์ของมอเตอร์คือ 10 โวลต์นะครับแล้วก็กระแสไฟฟ้าที่ผ่านมอเตอร์นี้ก็คือ 2 แอมแปร์เราก็หากำลังไฟฟ้าได้นะครับจากสมการกำลังไฟฟ้าเท่ากับ I คูณเดลต้า V นะครับ กระแสไฟฟ้าที่ผ่านมอเตอร์ก็คือ 2 แอมแปร์นะครับความต่างศักย์ที่ตกคร่อมตัวมอเตอร์เองก็คือ 10 โวลต์นะครับดังนั้น กำลังไฟฟ้าจึงเท่ากับ 20 วัตต์นั่นเองนะครับ ข้อที่ 5 เตารีดเครื่องหนึ่งใช้ไฟฟ้า 1,400 วัตต์เมื่อต่อใช้งานกับแหล่งจ่ายไฟฟ้า 220 โวลต์จงหากอไก่กระแสไฟฟ้าที่ผ่านเตารีดขอไข่ความต้านทานของวงจรไฟฟ้าของเตารีดคอควาย พลังงานไฟฟ้าที่เตารีดใช้ไปเมื่อใช้งานเป็นระยะเวลา 10 นาทีนะครับมาทำข้อกอไก่นะครับกระแสไฟฟ้าที่ผ่านเตารีดนะครับจากสมการกำลังไฟฟ้านะครับเท่ากับกระแสไฟฟ้าคูณกับความต่างศักย์นะครับโจทย์ก็บอกมาแล้วนะครับว่ากำลังไฟฟ้าของเตารีดก็คือ 1,400 วัตต์นะครับ มีค่าเท่ากับ กระแสเป็นตัวแปรที่เราต้องการที่จะแก้สมการหานะครับเดลต้า V ที่ตกคร่อม เครื่องเตารีดเครื่องนี้นะครับก็คือ 220 โวลต์นะครับเพราะว่าเราใช้เตารีดกับแหล่งจ่ายไฟ 220 โวลต์นะครับดังนั้นกระแสไฟฟ้าจึงเท่ากับ 1,400 หารด้วย 220 นะครับ0ตัด0นะครับ เอา 2 หาร ก็ได้ 70 ส่วน 11 นะครับ จากนั้นนะครับนำ11 ไปหาร 70 นะครับหารในใจได้นะครับเพราะว่าแม่ 11 เราท่องอยู่แล้วนะครับ11 คูณ 6 เป็น 66 นะครับเศษ 4 นะครับ เป็น 40 นะครับ11 3 เป็น 33 เศษ 7 นะครับ11 6 เป็น 6 16 เศษ 4 นะครับ11 3 เป็น 33 นะครับก็จะมาเป็น 6.36 แอมแปร์นะครับเราก็จะได้กระแสไฟฟ้าที่ผ่านเตารีดเท่ากับ 6.36 แอมแปร์นั่นเองนะครับ ขอไก่ความต้านทานของวงจรไฟฟ้าของเตารีดนะครับก็คือความต้านทานของตัวอุปกรณ์เตารีดนั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะหากระแสไฟฟ้าได้นะครับเราสามารถที่จะหาความต่างศักย์นะครับโจทย์ก็บอกมาแล้วว่าความต่างศักย์ที่ตกคร่อมแบตเตอรี่คือ 220 โวลต์นะครับดังนั้นเราก็จะใช้กฎของโอห์มในการหาความต้านทานนะครับ จากสมการนะครับกำลังไฟฟ้าเท่ากับ I คูณเดลต้า V นะครับแล้วก็จากกฎของโอห์มก็คือ I เท่ากับ เดลต้า V ส่วนด้วย R นะครับ เราต้องการหาค่า R นะครับดังนั้นเรารู้กำลังไฟฟ้าเรารู้ ความต่างศักย์นะครับ P กับเดลต้า V นะครับดังนั้นเราจะเปลี่ยนเป็น I ให้กลายเป็นเดลต้า V ส่วนด้วย R นะครับเราก็จะได้เป็น P เท่ากับ นำพจน์นี้ไปแทน I นะครับก็เป็นเดลต้า V ยกกำลัง2ส่วนด้วย R นะครับ แล้วก็แทนตัวเลขลงไปได้เลยนะครับกำลังไฟฟ้าคือ 1,400 วัตต์นะครับ เดลต้า V ก็คือ 220 โวลต์นะครับ ต้องยกกำลัง2ด้วยนะครับส่วนด้วย R นะครับ ดังนั้น R นะครับจึงได้เท่ากับ220คูณ220ส่วนด้วย1400นะครับ0ตัดกันนะครับ2นะครับตัด อย่างนี้นะครับ ดังนั้น22คูณ11นะครับ22คูณ11เป็น22เป็น22นะครับ เป็น242นะครับ242ส่วนด้วย7นะครับเราหารต่อนะครับ7คูณ3เป็น21เศษ3 32นะครับ7 4 28เศษ4นะครับ40นะครับ7 5 35เศษ5นะครับ7 7 49เศษ1 7 1เป็น7นะครับก็ประมาณเป็น 34.57 โอห์มนั่นเองนะครับสำหรับความต้านทานภายในของเตารีดนะครับ คอควายพลังงานไฟฟ้าที่เตารีดใช้ไปเมื่อใช้งานเป็นระยะเวลา 10 นาทีนะครับเราทราบมาแล้วว่ากำลังไฟฟ้าของเตารีดก็คือ 1,400 วัตต์ก็คือ 1 วินาทีกินไฟ 1,400 จูล แล้ว 10 นาทีจะกินไฟเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ใช้บัญญัติยางนะครับ1 วินาทีกินไฟ 1,400 จูล แล้ว 10 คูณ 60 วินาทีจะกินไฟเท่าไหร่นะครับก็ 1,400 ส่วนด้วย 1 คูณกับ600นะครับ ก็จะได้เท่ากับ4 6 24ทด2 6 1เป็น6เป็น7เป็น8นะครับเติม0อีก4ตัว ก็จะได้เป็น 840,000 จูลนะครับหรือว่าเท่ากับ840คูณ10ยกกำลัง3จูลนะครับหรือว่าเท่ากับ840กิโลจูลนั่นเองนะครับเป็นพลังงานที่เตารีดใช้ไปในระยะเวลา10 นาทีนะครับ